สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เจอแล้วลุงใส่เสื้อแดงโดนตืบ ที่ม็อบไทยภักดีเผยชนวนเหตุ แค่คำถามนิดเดียว ลั่นตีผมทำไม จากกรณีที่ลุงใส่เสื้อสีแดงกำลังกวาดน้ำขังอยู่ข้างทางช่วงประตูทางเข้าออก ช่องที่สามบริเวณหน้าศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร หรือสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง ถนนมิตรไมตรีแขวงและเขตดินแดงกทมจากนั้นถูกกลุ่มผู้ชุมนุมที่เข้าร่วมแสดงกิจกรรมกับกลุ่มไทยภักดีทำร้ายร่างกาย ได้รับอาการบาดเจ็บจนศีรษะแตก ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงสามเสนใน เขตพญาไทกรุงเทพ ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับนายสุคนพุทธตาลหรือลุงเปียก อายุ หกสิบ ปี ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดเผยกล่าวว่า ตนเป็นพนักงานของสนามกีฬาดังกล่าวมานานกว่า สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งดำรงตำแหน่งพนักงานสถานที่ หรือภารโรงในอดีต และจะเกษียณอายุงานในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ โดยก่อนเกิดเหตุ เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ขณะที่ตนกำลังกวาดน้ำขัง บนพื้นถนนหลังฝนตก อยู่หน้าประตูทางเข้าออกที่สาม มีผู้ชุมนุมไม่ทราบจำนวนเข้ามาถามตนจากด้านหลังว่า ทำไมต้องกวาดน้ำ ตนก็ตอบกลับไปว่า น้ำท่วมเจิ่งนองถนนและเพื่อให้ประชาชนเดินเข้างานได้สะดวก เมื่อผ่านไปสักพัก ตนก็ถูกตีที่ศีรษะจนแตกก่อนเลือดไหลนอง ซึ่งตนก็ยังงงงวย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงถามไปว่า ตีผมทำไม จากนั้นก็มีอาสาสมัครมูลนิธินำตัวตนส่งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกตามสิทธิการรักษา โดยลุงเปียกกล่าวต่อว่า โดยปกติตนจะใส่เสื้อสีตามวัน ซึ่งในวันเกิดเหตุ เป็นวันอาทิตย์ ตนก็ใส่เสื้อสีแดง และไม่รู้ด้วยว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ทั้งนี้ตนได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้บริการประชาชนอยู่ตรงประตูสาม เพราะเป็นทางเข้าออกเพียงประตูเดียวจนมาถูกตีศีรษะต้องเย็บประมาณสามเข็มและภายหลังจากเข้ารับการรักษาตัว ตนได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สน.ดินแดง ในช่วงค่ำของวันเดียวกัน แต่ในวันนี้หมอนัดให้มาตรวจร่างกายเพิ่มเติมพร้อมทั้งเอ็กซเรย์สมอง เพื่อตรวจหาสิ่งผิดปกติ โดยขณะนี้ยังคงมีอาการมึนๆที่ศีรษะ และเกิดการระบมที่บาดแผล ซึ่งเมื่อช่วงเช้ามีความดันขึ้นสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ทั้งนี้ตนไม่ได้หวาดกลัวหรือหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก โดยลุงเปี๊ยกได้กล่าวว่าเราคนไทยด้วยกันมาตีผมเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ เราคนไทยด้วยกันไม่จำเป็นต้องมาเลือกสีอยู่ด้วยกันแบบมิตรภาพดีกว่าเพราะเราเป็นลูกของพ่อหลวงทั้งหมดควรจะอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขจะดีกว่ามาทะเลาะกันทำไมเราคนไทยด้วยกันลุงเปี๊ยกกล่าว โดยนอกจากนี้ทางเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณธนวัฒน์วงศ์ชัยก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า ลุงใส่เสื้อสีแดงเพราะเป็นวันอาทิตย์แกเลยแต่งให้ตรงสีของวันอาทิตย์แต่กลับถูกคนแต่งกายคล้ายกาดของผู้ชุมนุมตีหัวแถมแกนนำยังมีหน้าบอกว่าคนปกติที่ไหนจะใส่เสื้อแดงมาแถวที่มีชุมนุม เอ้าก็เขาทำงานตรงนั้นเขาจะใส่เสื้อสีอะไรก็เป็นสิทธิของเขาแต่ไม่มีใครหน้าไหนจะมีสิทธิไปตีหัวเขาทั้งนั้นนะครับ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เห็นความชั่วความเลวระยำของไอ้คนปากบอกว่ารักชาติรักสถาบันหรือยังตำรวจว่าไงล่ะครับเปิดวงจรปิดหาตัวคนตีหัวลุงได้ไม่ยากนะครับถ้าไม่ถูกถอดกล้องออกไปเสียก่อน ถามว่าตำรวจสืบหาคนกระทืบให้ไหมก็ไม่แต่ถ้าเชียร์ลุงตำรวจจะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ถ้าด่าลุงอีกวันออกหมายจับ อ้าวแล้วตำรวจเขาไม่ได้สืบไม่จับไม่แจ้งข้อหาหรือไงทำไมเรื่องดูเงียบจังทำไมต้องรอให้นักข่าวขุดก่อนส่วนแกนนำก็ลอยตัวตำรวจไม่กล้ายุ่งยิ่งใหญ่กันดีนะม็อบอันนี้ สลิ่มทำไมว่าลุงเมาหรอครับและเขากล่าวหาว่าลุงล้มเองสรุปว่ายังไงจะได้ด่าถูกนะ ม็อบปกป้องสถาบันแต่มาทำร้ายลุงที่เขาใส่เสื้อแดงกวาดน้ำให้เข้างานได้สะดวกถ้าการกระทำ ต่ำขนาดนี้อย่าคิดที่จะมาปกป้องให้สถาบันเสื่อมเลย พวกม็อบจอมโหดนี่แหละที่บั่นทอนสถาบันได้มากกว่าใครมีพฤติกรรมรุนแรงไล่ทำร้ายคนที่เห็นต่าง มันเป็นประสาทขนาดในที่ชุมนุมของนักศึกษามีคนใส่เสื้อเหลืองไปไม่เห็นจะมีใครทำร้ายกันเลย งงมากรู้เลยนะคะว่าปัญญาชนชั้นไหนอะตัดสินคนจากสีเสื้อที่เขาใส่แล้วมีสิทธิ์อะไรไปทำร้ายร่างกายของเขา เอาจริงๆต่อให้ลุงจะใส่เสื้อสีอะไรพวกคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายคนอื่นแบบนี้นะ ใช่ค่ะเราก็ชอบใส่สีตามวันค่ะเจ็ดวันเจ็ดสีแต่จะเน้นสีแดงเยอะหน่อยความชอบส่วนบุคคลค่ะ ยังไงกันแน่งานนี้ แกนนำกลุ่มไทยภักดี โร่แจง ไม่ได้ใช้กาดมีแต่ตำรวจดูแลไม่รู้ใครทำร้ายลุงเชื่อฝั่งคิดต่างบิดเบือน โบยคนใส่เสื้อแดงลุงแกเมา กลุ่มไทยภักดียันไม่มีการ์ดใช้แต่ตำรวจดูแลความเรียบร้อย อ้างตำรวจบอกมองไม่ทันเหตุเกิดขึ้นเร็ว เชื่อฝั่งคิดต่างบิดเบือนโบย ลุงมีพฤติการกรึมๆ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานกลุ่มไทยภักดีได้กล่าวถึงกรณีที่มีข่าวว่าการ์ดของกลุ่มไทยภักดีไปทำร้ายคนใส่เสื้อแดงในการชุมนุมของกลุ่มไทยภักดี เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพไทยญี่ปุ่น ว่ายืนยันว่าทีมเราไม่ใช้การ์ด เราใช้ทหารตำรวจมาดูแลความเรียบร้อย เพราะเราจัดงานในอาคาร เรารู้อยู่แล้วว่ามีเวลาจำกัด และเป็นการจัดให้ความรู้กับประชาชน ด้านนายปฏิยุทธ์ทองประจง รองเลขาธิการกลุ่มไทยภักดีกล่าวว่ายืนยันได้ว่ากลุ่มเราไม่มีการ์ด เพราะตนมีหน้าที่ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดินแดง ให้มาดูแลความเรียบร้อยบริเวณรอบนอก และในอาคารที่จัดกิจกรรม ซึ่งกรณีที่ลุงโดนทำร้าย ตนได้โทรศัพท์ไปสอบถามรองผู้กำกับสน.ดินแดงแล้ว และได้สอบถามแล้วตำรวจบอกว่ามองไม่ทันเนื่องจากจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากที่ตำรวจยืนอยู่ สามสิบ เมตร และเหตุเกิดขึ้นเร็ว ดังนั้นเราจึงไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำ เพราะอยู่นอกพื้นที่การจัดกิจกรรม โดยเหตุเกิดนอกประตูสาม เป็นช่วงให้เลิกงานแล้ว ซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมาย ทางนี้ทราบว่าลุงที่โดนทำร้าย เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในศูนย์ ได้ข่าวว่ากรึมๆอยู่ด้วย เมื่อถามว่าหากยืนยันว่ากลุ่มไทยภักดีไม่มีการ์ด มองข่าวที่ออกมาอย่างไร นายปฏิยุทธ์กล่าวว่าฝั่งที่คิดต่างจากเรา เขาก็ต้องให้ข้อมูลบิดเบือน เพราะกลุ่มไทยภักดีได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นจำนวนมาก กลุ่มเรายืนยันไม่ได้จัดม็อบ ไม่ได้จัดชุมนุม แต่เป็นการนัดประชุม รับสมัครสมาชิก และให้ความรู้ เราไม่มีความรู้เรื่องการ์ด และตำรวจก็มาดูแลอย่างดี โดยล่าสุดตำรวจได้ตอบแล้ว ปมทำร้ายลุงใส่เสื้อแดงบริเวณม็อบไทยภักดีจัดชุมนุมใหญ่ จากกรณีที่นายสุคนพุทธตาลอายุ หกสิบ ปีกำลังกวาดพื้นอยู่บริเวณ หน้าอาคารกีฬาเวทหนึ่ง ถนนมิตรไมตรี แขวงดินแดงกรุงเทพ ได้ถูกชายไม่ทราบชื่อใช้อาวุธ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร ทำร้ายผู้แจ้งล้มลงบาดเจ็บ หลบหนี ขณะที่กลุ่มไทยภักดีจัดกิจกรรมพบปะชุมนุมสมาชิกอาคารกีฬาเวทสองใกล้กับบริเวณดังกล่าว ภายหลังผู้ถูกทำร้ายร่างกายเข้าแจ้งความกับสน.ดินแดงนั้น ความคืบหน้าเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พันตำรวจเอกต่อเกียรติ พรหมบุตร ผู้กำกับการสน.ดินแดงเปิดเผยว่า กรณีดังกล่าวมีเหตุเกิดขึ้นจริง จากการสอบถามจากพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงเบื้องต้น ยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาทำร้ายผู้เสียหายหรือไม่ ยังไม่ทราบสาเหตุการลงมือทำร้าย ที่แน่ชัด เนื่องจากเหตุที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณภายนอกพื้นที่การชุมนุม อย่างไรก็ตามภายหลังจากทางพนักงานสอบสวนสน.ดินแดง รับแจ้งเหตุก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาอาการบาดเจ็บ พร้อมทั้งได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนสน.ดินแดง เร่งติดตามหาเบาะแสบริเวณที่เกิดเหตุว่าเหตุที่แน่ชัดเกิดขึ้นบริเวณใด รวมถึงผู้ก่อเหตุเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มดังกล่าวหรือไม่ และสาเหตุที่ถูกทำร้ายเกิดจากสาเหตุใด ทางนี้จะเร่งประสานเรียกผู้เกี่ยวข้องทำการสอบปากคำเพื่อหาคนร้ายที่ก่อเหตุต่อไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ประชาชนต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ม็อบอันธพาลแค่คนใส่เสื้อแดงเดินผ่านยังทำร้ายร่างกายเลย ใส่เสื้อแดงเดินใกล้ฝูงควาย ควายมันก็ขวิดสิ ถือว่าฟาดเคราะห์แล้วกันลุง แสดงสันดานถ่อยตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ออกมา นี่เหรอไทยภักดีสันดานสุดๆ ขี้เรื้อนออกแล้วกปปส บิดเบือนก็คือคุณนั่นแหละ ถ้าเขาเอาคืนอย่าโวยนะ คนไม่รู้เรื่องไปทำเขาทำไม แล้วแก้ตัวแบบเนี้ย ถุยถุยถุย นี่หรือกลุ่มไทยภักดีหรือกลุ่มอันธพาลกันแน่ ปากก็บอกว่ากลุ่มตัวเองดีเป็นประชาธิปไตย กลุ่มพวกคุณก็ไม่ต่างกับนักเลงอันธพาลเลยว่ะ กลุ่มไทยภักดีนักเลงอันธพาล เมานี่กระทืบได้เลยหรือ เดี๋ยวผมจะได้เอาเป็นบรรทัดฐานซะบ้าง ไปตีเขาทำไม ถ้ากัดมันหมั่นเคี้ยวก็ตีกันเองสิคะ สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุล อ้างไม่ขึ้นนะ คำนี้อ้างว่าเมาถึงเมาแต่ทำร้ายร่างกายเขาก็ผิดนะครับ ประชาชนหมดศรัทธากับอาชีพทหารตำรวจไปแล้ว อย่าให้ไอ้ที่บอกว่าเป็นหมอทำให้อาชีพนี้หมดศรัทธาไปอีกอาชีพเลย จำเรื่องผ้าหน้ากากอนามัยได้ไหมสำหรับ ถึงเมาก็ไม่ควรใช้ความรุนแรงกับชาวบ้าน พวกคุณมันม็อบโหนเจ้า เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นไม่มีใครที่จะล้มเจ้าได้นอกจากทหารและผู้ใกล้ชิดเท่านั้น กรุณาไปหาข้อมูลให้ดีก่อน ก่อนที่จะให้คนไทยลุกขึ้นมาฆ่ากันเองเพราะสร้างวาทกรรมผิดๆ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี